ผมจ่าสิบตำรวจชลิตแย้มยิ้มผู้บังคับหมู่แผนกหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองตำรวจรถไฟทำหน้าที่สิบเวร มีอยู่วันหนึ่งขณะ เข้าเวร
แน่พ่อหนุ่มคนนี้โดนจับติดคุกเพื่อนก็เลยมาเยี่ยม
กูไม่รู้ว่ากูจะโดนอีกกี่วัน
เอานะทนทนหน่อยนะ
กูติดยาอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดกูอยากยาขึ้นมาตำรวจเขารู้กูก็โดนคดียาเสพติดอีกคดีหนึ่ง แย่เลยมึง
ใจเย็นนะเดี๋ยวกูเอามาให้
ดูมันนั่นมันจะช่วยเพื่อนเอ้าเอายามาให้จะเอามายังไงตำรวจทั้งโรงพักขนาดนี้
ฮะกูจะเอายาบ้านะเว้ยยัดใส่ในปาท่องโก๋ กับโอวัลตินร้อนๆนะเอามาเยี่ยมมึงไง ใครๆเขากินกันใช่ไหมแล้วใครมันจะไปสงสัยใช่ไหม
ดี ดีว่ะ
แหมแผนดีทุกอย่างฟังดูดีหมดเลยใส่ยาบ้าในปาท่องโก๋ใครจะจับได้ใครๆเขาก็กินแต่มาดูตอนแกะเอามาสิครับ นานมาแล้วหิ้วมาแล้วราบรื่นดีจริงๆแต่ เที่ยงครับเที่ยงกว่ามันเอาปาท่องโก๋มาเยี่ยมมาตอนเที่ยงวันแดดเปรี้ยงๆเลยใครเขากินปาท่องโก๋กันตอนนั้นไม่เท่านั้นนะครับ
เฮ้ยเอาปาท่องโก๋มาเยี่ยมตอนเที่ยงเนี่ยขอดูหน่อยสิ
มันไม่สมควรเยี่ยมตอนเที่ยงเหรอพี่มันไม่สมควรเยี่ยมตอนเที่ยงเหรอพี่
โอ้โหถามอะไรเนี่ยไม่สมควรอย่างแรงต้องมาตอนเช้าเอาแล้วพี่ตำรวจเขาจะจับได้แล้วล่ะจะทำยังไงดีเนี่ย
เออปาท่องโก๋เขากินกันตอนเช้า
ถ้าไม่ถูกผมก็ไม่เยี่ยมอ่ะผมก็เอามากินเอง โอ้ยกรอบพี่กรอบกรอบ
อ้าวดูมันดูมันมันกินเลยปัญญาอ่อนแล้วปัญญาอ่อนแล้วยอมสักทีเถอะ
เฮ้ย
กรอบมากเลย
โอ้โห ยาบ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออโดนจับได้ซะแล้วจับขังเลยพี่ตำรวจแต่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 อย่าจับมันขังรวมกับเพื่อนมันนะเดี๋ยวมันวางแผนอะไรกันอีกไหนนี่มันจอมวางแผนจริงๆ
หยิบมันตัวหนึ่ง มาเปิดดูก็พบมียาบ้ายัดมาในปาท่องโก๋มีจำนวนห้าเม็ด
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจชลิตแย้มยิ้มผู้บังคับหมู่แผนกหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองตำรวจรถไฟเจ้าของเรื่องยาบ้าปาท่องโก๋